สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พินกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พินกค่ะ ช่วงนี้ก็จะเจอกับเซลล์พินกบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามี product ใหม่ๆออกมาเยอะเลยค่ะกับ Honda นะคะ แล้วก็ตัวที่เซลล์พินกจะพาลูกค้าทุกท่านชมวันนี้ก็คือ New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ โฉม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้เอาตัวท็อปรุ่น เอ บี เอส นะคะ สีใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็คือสีเทาดำอ่าแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าสีเทาแลมโบนะคะ มาเปรียบเทียบกับตัวท็อปในโฉม สองพันยี่สิบสอง ให้ดูค่ะ โค้ดสีเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเรียกว่าสีเทาดำเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเทาดำโค้ดสีเดียวกันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ตามไปดูในคลิปนี้เลยค่ะ อย่างที่เซลล์พี่นกบอกนะคะว่าโค้ดสีเดียวกันของ Honda ไม่ได้หมายความว่าเป็นสีเดียวกันเสมอไปนะคะ อย่างสองคันที่จอดอยู่ตรงนี้เป็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส เหมือนกันทั้งสองคันเลยค่ะ โค้ดสีก็โค้ดสีเดียวกันนั่นคือสีเทาดำ ภาษาอังกฤษใช้โค้ดสีว่า จี บี นะคะ แต่ว่าเป็นสีเทาดำที่คนละเฉดเลยค่ะ เอ่อ โฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็คือคันนี้จะเป็นสีเทาดำที่เป็นสีโทนขาวนะคะ เป็นเทาโทนขาว ดูแบบสว่างสว่าง ให้ดูเนื้อสีกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นสีเทาแลมโบ จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็นตัวท็อป เอ บี เอส เท่านั้น นี่นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นสีทองแดง พร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่เป็นก้านแม็กสีทองแดงเช่นเดียวกัน ให้ดูก้านแม็กกันแบบชัดๆนะคะ ก็ทำให้ดูหรูหราและก็โดดเด่นมากขึ้น ในส่วนของตัวท็อป หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส ที่เป็นโฉม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ส่วนในตัวโฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะ อันนี้สีเทาดำเช่นเดียวกัน ของที่ชานยนต์นะคะ ยังพอมีเหลือ แต่ว่าเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ สำหรับตัวรุ่นที่เป็นตัวท็อป เอ บี เอส หนึ่งร้อยหกสิบ โฉม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่พาชมอยู่นี้จะเป็นตัวท็อปสีเทาดำ รหัสสีเดียวกันแบบที่เซลล์พี่นกบอกนะคะ แต่ว่าโฉม สองพันยี่สิบสอง โทนสีของเขาจะเป็นสีเทาสไตล์เทาเข้มนะคะ หรือที่เรียกว่าแบบสี dark นั่นเอง นี่อันนี้นะคะ ใครที่ชอบเทาสไตล์ dark dark โทนดำๆ บอกเลยว่าต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเหลือไม่กี่คันละ ในเรื่องของระบบนะคะ เอ่อ แล้วก็เครื่องยนต์ อันนี้ยังให้บล็อกเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส ก็ให้เป็น เอ บี เอส หน้าแล้วก็ดิสเบรกในส่วนของล้อหลังค่ะ ในส่วนของระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส เหมือนกัน ก็คือให้ เอ บี เอส ในส่วนของล้อหน้า แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือจานเบรกของ เอ บี เอส ที่เป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็น สอง ชิ้นระหว่างตัวจานดิส แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ส่วนตัวที่เป็นโฉม สองพันยี่สิบสาม ให้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ในส่วนของล้อหน้าเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้นะคะ งานของตัวจานแล้วก็เซ็นเซอร์เจาะมาที่ตัวจานเลยนะคะ ก็ทำให้แบบดูแข็งแรงมั่นคงมากขึ้นนะคะ นอกจากในเรื่องของระบบเบรกนะคะ ที่แบบ อ่า เซ็นเซอร์เนาะ มีการแบบเปลี่ยนตำแหน่งในการในการจัดวางนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแม็กนะคะ ให้แม็กสีทองแดงสำหรับโฉม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแตกต่างจากโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เป็นแม็กสีดำ นี่ตัวนี้นะคะ เปรียบเทียบให้ดูเลย บางท่านก็จะแบบเอ้ยชอบแม็กที่ออกโทนทองแดงหรือว่าสีทองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านค่ะ แต่โฉม สองพันยี่สิบสาม ก็คือให้แม็กสีทองมาทั้งในส่วนของล้อหน้าและก็ล้อหลังเลยค่ะ ในส่วนของล้อหลังก็ที่พาชมเมื่อสักครู่นะคะ นอกจากในส่วนของแม็กที่เป็นเป็นสีทองแดงแล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์คำว่า PCX ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ทางด้านท้าย อันนี้ก็ให้สี copper หรือสีทองแดงมาเช่นเดียวกันสำหรับตัว เอ บี เอส ทั้งสองสีทั้งสีแดงและก็สีเทาค่ะ สติกเกอร์ของ PCX โฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะคำว่า PCX สติกเกอร์ของเขาจะเป็นสีดำก็จะใกล้เคียงกับสีของตัวรถนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนของสเปคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ หรือว่าในเรื่องของระบบเบรก ตลอดจนในส่วนของตัว เอช เอส ที ซี หรือที่เรียกว่า Traction Control นะคะ อันเนี้ยก็ยังให้มาทั้งโฉม สองพันยี่สิบสอง แล้วก็โฉม สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะนะอันนี้ก็เป็นประกอบการตัดสินใจเนาะ ใครอยากได้สีใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นตามเทรนด์ก็ต้องเป็น PCX โฉม สองพันยี่สิบสาม แต่ถ้าใครยังชอบความดุดันเข้มขรึมสไตล์สีแบบเทาเข้มๆนะคะ ก็ต้องเป็น PCX โฉม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ยังมีให้เลือกทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ชอบสีไหนก็อย่าลืมเข้ามาที่ชาญยนต์นะคะ อาจจะมีวางไม่ครบทุกสาขา ทักมาสอบถามเซลล์พี่นกก่อนได้นะคะอ่ะคลิปนี้ก็จอดให้ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีรถรุ่นไหนกดติดตามไว้เลยนะ ใครอยากดูสี special นะคะ บอกเลยว่าต้องกดติดตามไว้ พรุ่งนี้เจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้เซลล์พี่นกขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ